นะครับ ก็สวัสดีครับนี่คือ ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเด็กผู้หญิงก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มจอครับ แป๊บนึงนะ <laughs> เครื่องอาจจะ ช้าไปหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ ชุดก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ อืม ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยชุดประมาณนี้ไม่มีแล้ว นี่ ครับร้านเดียวกันนะครับ สินค้าขายดีทำนองนะ นี่นะ ถ่ายต่อ ก็เนี่ยครับ กดตรงนี้ไม่ได้แล้ว อืมจุดประมาณนี้เลยแล้วก็ นี่ครับคนรีวิวมีแค่นี้นะครับ อ่ากดได้แล้วนะครับตอนนี้อ่ะ ให้ดี นะครับประมาณนี้ สองหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ทางประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับคนซื้อไปแล้วประมาณนี้ อ่ะถ้ากดซื้อ เลือกจะเป็นแบบนี้นะครับ ไซส์ก็มีประมาณนี้ นะครับก็ กดซื้อก็ประมาณนี้นะ โหลดอยู่ก็ นะครับ อืมกำลังโหลดอยู่ครับตอนนี้อ่าเสร็จแล้วนะครับ แล้ว อ่า นั่งใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะ มันจะช้าหน่อย โอ้ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นช้ามากครับ เพราะว่า บัตรเดบิตก็ประมาณนี้ นะ <coughs> บ๊ายบาย ครับ <coughs> ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าอยากเก็บเงินปลายทางก็กดเก็บปลายทาง เหมือนกันเลย อืม เหมือนกันเลย อืม ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ ประมาณนี้ครับ อืม นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ครับ แล้วก็ประมาณ เก็บเงินปลายทางก็กดเก็บเงินปลายทาง นะ อืม กรุงเทพก็ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อนี่นะครับ คือ Shopee นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวสวัสดีนะครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ